สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดีอย่าลงมาพี่
แต่มันก็มักเจ็บท้องนะ เจ็บท้องดูหมูนะ
เอากระซ้ำใหญ่ไป
คอกมาทำความสะอาดตลอดถ้ามันนั่น
ทำยังไงเนอะ
ป้าไว้หันแล้วถือเบามีนะ
มีขี้มีเงี้ยวจะบ่เจ็บท้องอีก
ถือบูมีนะฮะ
อ๋อต้องสะอาด
ต้องสะอาดกวดถูล้าง
สิลงเสื้อเฮ็ดเฟืองใหม่ว่าเปิดอันนั้นมันเลย เด้ ลงว่าหันหาก้อนเด้ออกหาหกดอก ลุบได้นี่นะ หากเขาซื้อมาแล้วนะเขาก็เลย
ของข้อยอันนั้นก็บ่ออกจากดอกซ้ำ
เอาไว้
ไปเอายี่ออกรถไปล้างมือไป ล้างพากันไปล้างมือไป จะไปใส่ผู้อยู่รุมผู้
ไปเลยไปหลัง
ใส่แต่สองก้อนสามก้อนก็พอแล้ว
หึ
ใส่แต่สามก้อนเพื่อนก็พอแล้ว
เขามันไม่แต่หนาวเนาะ
หาก้อนนี้หาก้อนเฮ็ดนี้
อืม อืม
มีแต่อากาศเย็น มันบ่ฮ้อน
ใส่ให้เบิดเลยเนาะ
อืม
ข้าดอกวิทย์บุญมันโพนแล้วมันสิฮ้อนติ
ฮ้อนแล้วบัดนี้
ฮ้อน
จะกูไปละเลย
มันฮ้อน
ไปหาลงเสื้อเฮ็ดเฟืองเฮ็ดฟาง จ้า
ได้จักแมตรไปได้10 เมตร10 กว่าเมตรหรอปะยะ
มันสิอ่อนเด้
สั้นนี่เขาดันดันลงดันลง
คันแบบหม่องที่บ่ค่อยมีมักหินไม่แห้งก็ไวถ้าเจอมักหินแล้วก็ถ้าคันหินนานเนี่ย มันก็สิซ่าเนาะ
ไปอยากได้รถขี่บัก
เพราะมันจอแข็ง
มันสิเจอหินดานอยู่ประมาณจักเมตรแล้วประมาณ
คา
ว่าได้หวย
2-3 เมตร
ไม่อยากมาดึง
ว่าหันคือบ่เห็นมีหิน
แต่ว่าจะดึงออกค่ะตัวเดียว
เออแท่นั้นบ่ค่อยมีเนาะ
บ่เห็น
มีแต่ดินทราย
มันแสดงว่าบ่ค่อยมีหิน
มันจะหินดาน
ถ้ามองที่แบบว่างที่บ่มีหินน่ะหิน เห็นบ่หวยมันบ่ได้มีหินเลย
ไปโรงเรียนกัน
พี่
แต่มีแต่หินดาน
จะว่า
ลุ่มลงไปนี่มี
อ่อนๆอยู่ลุ่มนะ
ก็ที่ไป
หินอ่อนๆมันมี
ถ้ามองหินแล้วมันสิหินหลาย
แล้วก็จะได้ใส่ท่อกันเจือนยาวเติบอยู่
จะว่ามึงห้ามหน่อยเลย เฮ็ดไงเฮ็ดไง
ตอนนี้กำลังยังทางอันกอก
เจาะสา
เจาะบาดาลเจาะน้ำบาดาล
เฮ็ดไง เฮ็ดไง
คือที่มีเมื่ออะไรกะ
มา
อ้ายเจ้าเขามาแต่หายบ่
ว่าเขาแล้วแล้วก็สิให้
เออ
เลย
มาเฮ็ด
ขั้นนั้นมันน่ะ
คันโยก
อ๋อโดย
เอา
ของเราเป็นคนเจาะเป็นคนอันอิหยัง
จะชิวใส่
อุ้ย
ต้องซีล
เป็นยังไงด้วย
ชิวมันก่อน
หาจะเบื้องร้านจะไหนหา
คันโยกมันเนาะ
อีแน่ ชิวมองเขาใส่คอใส่นี่ แล้วนี่ออกไป อีแน่ นะ
สิได้เฮ็ดหยังอันนี้นะผู้ลงกระซ้ำเลย โอ้ย
บุ้ย
บ่ให้เขาจับอีก
นะ มันต้องหาแขวถึงมี
โอ้ย
มันไงลงนี้ด้วยจ้า
เบ้อ
ลงจากสามก้อนเฮ็ดจากสามก้อนเฟืองนี่เนาะหาก้อนนี่ คุมมันดีๆ
แต่มันตายอยู่
บ่ออกโอ้ย
ก่อนมันให้จะปวดให้
เสื้อมันตายไปเลย
ชุดก้อนน่ะออกหลายอีหลีได้ของเฮานะ
ยึดมาได้
ได้เป็นทอเรโล
แม่จะเบิ่งมึงทำอะไรเขาจับ
บ่เพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็สิขึ้นกับก้อนเสือเห็ด
กับเสื้อมันนี่เขาใส่ให้หน่อย
เขาใส่หน่อย
ส่วนหนึ่งอะเนาะ
เขาใส่ให้จิตใจซื่อๆก่อนนี่เขาใส่ให้เฮาจะได้บัดนี้
เออ ก้อนเสือมันเสือมันบ่หลายมันก็บ่นั่นเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเขาใส่หลายบ่หลาย
เขาใส่ให้เจ้าจิตใจ
คือว่าเฮาก็สั่งเจ้าเดี่ยวกันอยู่เฮาอะ
ว่าเขาก็เฮ็ดแล้วให้เจ้ายามสิก่อนแล้วก็พอลงพอลงเจ้าก็บ่ยามแล้วบัดนี้บอก
แต่เดียวก็เขาใส่ให้
เขาบ่เห็นแต่คนจิตใจเลย
เป็นน้ำเฟืองบ่เฮาต้องเอาเฟืองใหม่ตลอดบ่หรือจั่งใด
เบิบเบิบเบิบ
โคสิแมน
เขาเอาเฟืองเก่ามันแห้งออกนั่น
เฟืองเก่าก็ออกเฟืองใหม่ก็ออก
เป็นน้ำเสื้อมันบ่เป็นน้ำหยังดอก พอมันออกมันก็ออกในอยู่ในเสื้ออันนี้มันเกิดขึ้นมานะอยู่ในเสื้อมัน
อืม
เสื้อมันบ่ลายมันก็บ่ออก
สุดนั้นเฮาโรยแต่ขี้งัวได้บ่ได้ใส่แป้งอันนี้ชุดก็บ่ได้อันนั้นเลย
รอบสุดท้ายนะเขาบอกว่าข้ามันก็ถิ่มซื่อๆมันบ่ออกแล้วก็ยาเลย
ว่าบ่จับมัน
ของค่อยๆมากแห้งบ่เห็นขึ้นเห็นหยังเลย
มักคือกันบ่
บ่ได้มีอัน มีเสื้อมีดอกมีหยังเลย
อืมคือ
แห้งตายไปเลย
แห้งไปเลย
อันนี้คือผาอะไรดีผามันคือติงเลยวะ
บ่ได้มีหยังขึ้น
อืมโอ้น้องๆๆ
ไปจับดอกเลยคนสีบุญ
ยังบ่รู้แต่เฮ็ดน่ะเนาะเฮ็ดนางฟ้า
เป็น
อืมเฮ็ดนางฟ้าน่ะของเจ้ายังมีอยู่
เจ้าลงอยู่
ปีนี้น่ะ
เคยลง600ก่อน
ก็ยังได้เก็บอยู่
ยังได้เก็บขายอยู่
โอ้ยน้องไปใช้เลยดิ้นตายเลยเนาะ
เก็บเดี๋ยวนี้มันบ่หลายแล้วมันอยากเบิดแล้ว
อืมแรกๆก็หลายอยู่บ่
มันแรกก็หลาย
อืม
บ่เห็นว่าสีวินหัวเขาต้องปินมาทางนี้ดิ
มักบวบอันนั้นเด้บักบวบพันธุ์น่ะเด้
แล้วปินมาทางนี้
ว่าสิลงเฮาก็ได้บ่ ปีหน้า
ก็ยับแล้วมาสิเอา
บ่ค่อยปานใดปีนี้จะมันเป็นหยัง
กี่มาเอาออก
อ้าวบัดนะฮะ
จะรอดจะแลดอยู่
ของร้านสีเขียวบ่คือว่าพอได้เก็บขายอยู่
ของเขาน่ะมันงามเครือสำลีมือเขียว
อ๋อ
หมากสำแคนสำแคน
เคี้ยวเลยออกตลอดเป็นตลอดลูกมันนะ
แต่หมักบัวนี่มันปลูกเฮิงนะฮอดยาม
อืม
ให้หมอเด็กนี่มัน
พุ่นยามตกกะพุ่น
มันได้เก็บตลอดบ่
พอฝนตกมาแห้งก็แตกยอดใหม่อีก
อืม
ขับรถแม่
ปลูกแค่หน้าอย่าแต่บ่อยากฮื้อมันผุนแล้วบ่
เขาค่อยนะฮื้อเอ้ยพอฝนตกมาก็สิ
ขี่ไป
ไทยหุ่นนางไปฮื้อกำลังแตกยอดงามมางาม
อืมแต่เสียดายเนาะ
ลองเขาปลูกนั่นเดินเนาะปลูกนี่
มันต้องปลูกเดิน
มันจะสิบ่ที่ได้
แต่หมักบวบนี่มันสิอันนั้นอยู่
ไปเขาสิอยู่ไปหาเพิ่น
มันคุ้มอยู่ปลูก
อืม
เพิ่นอยู่มาหา
มันเป็นตลอด
เขาอยู่ไปหาเพิ่น
คือบักบวบพื้นบ้านเฮานี่สิหอมได้
เห็ดอะไรเนี่ยมันจังคือของเรา
หอมนี่
แต่บวบอันนั้นว่าบ่ค่อยหอมปานใด
เห็ดอะไรมันสิลบ
มันเป็นบวบพันธุ์ มันเข้า
เมื่อคืนนี่สิ
ขอน้ำมันที่น่ะขอน้ำน้อง
เว้าเรื่องหมาจอกพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้ยินเฮาก็ได้
ข่อยก็ว่าเอา คือยังบ่ได้ยินเป็น10กว่าปีแล้วเพิ่นมาแต่ไส
เคยเนาะ จะลืมเลยนะมาโจกนะกี้ได้ยินได้ยิน
โอ้ แต่กี้แถวนี้มันมีเบิดเนาะ
มี
ตอนเขาแรกนั่นมัน
อืม
แต่ข่อยยังน้อยนะก็
คนเขาบ้าน
ยามแล้วเข้านั่น เสียงมันฮ้องสนั่นอยู่
ยามแล้วเขา คนเขาบ้านมันสิได้ยิน
คือข่อยประเทือนอยู่นั่นนี่เราไปเขาบ้านมันก็ได้ยินที่คนเขาบ้านเย็นเบิดแล้วแทนที่มี
ประมาณ10 ปีขึ้นหลังน่ะมันก็เคยมาอยู่
ได้ยิน
แถวเถียงน่ะประมาณหักมา
มาเลื่อน
สมัยตะกี้แม่นอยู่มันหกแต่ซุมื้อนี้มันบ่นั่น
บ่หลาย
มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่พอ
มาบ้านนี่แล่นจนสิตามคนตายย่าน
อืม บ่มันมาได้จักมื้อแล้วหมาจอกน่ะ
มามื้อเดียวแล้วคืนก่อน
อ๋อ มันมากินเป็ดอัน
เป็น 10 บ่
เป็นฉี
แม่คู่แฝด
เฮามันสิยกกันขบวนลงไป
มันมาเป็นผูง
<laughs> ไปหาบ่องอยู่
ยายรุ่นว่า มันห้องแล้วมันออกจากเฮือนมันก็
ไอ้นางเป็นอะไรนาง
ได้ยินเสียงมันหอนลงไปป่าเลย
อันนั้นดี
มันหอนบ่ได้หอนคืออันนี้ได้
เบิ้ลเขาจะได้เจียได้บ่นี่
มันห้องจอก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 แบบ
นี่กินมันทำนี่
สมกับว่ามาเจาะเขาเนี่ย
อืม
จอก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 อยู่
มันห้องแล้วมันก็ห้องเป็นพูงไปเลย
ฮ้อนขนาดแล้วติ
เออหอนสนั่นอยู่
มันห่วงสาว
มาบ้านเฮานี่ลบแล้วเนาะ
โอ้ยจะติดตามกันตายความยานขึ้นมา
คันเอามาบ้านขึ้นมาจะเทียม
ยังได้ยังลูกจะได้ยังมันจะได้จอกบ่
มาเจ้ามันคือเทียมกัน
เคยเห็นแต่หมาเป็นพ่อบ่เคยเห็นหมาจอกดอก
หางมันพัวค่ะกูเนาะ
ข้อยก็ยังว่าบ่เคยเห็นหมาเจาะมันเป็นอะไรเขาว่าหางเป็นผัว
หางเป็นพัวงามคือยังนี่
หากเห็นโตมันอยู่พักกันยังเบิ่งอยู่
ถ้าเราเคยเห็นนะ
เขาไปเหี่ยวมันก็แตกไป
มันบ่
อยู่ไส
เลย
เฮ็ดยูทูบพัวโพ
ย้านมันเนาะ แล่นเข้ามา
มันและยาน
ยังลูกจะได้ยัง
ไม่เคยเห็นอยู่ไส
มันย้านคนอยู่บ่
เนยเนยไอ้เจี๊ยน้องเนยน่ะมันจะ
ยาน
กูถามกูบ่ตอบ
ได้เจี๊ย
มันก็พากัน
เห็นอยู่ไส
เฮ็ดไปไปม่วงคือ
คันมาเท่านี้น่ะพอดีเลยเป็ดไก่
เป็นเป็ดเป็นไก่
บ่ยัง
บ่ยังเลยใครแต่มันบ่ได้มาทางนี้ไปทางพุ่น
บ่ มันก็สิบ่มาแต่ว่าเขาจะบ่เลือกให้โน่นหมู่มันบ่เห็นไปซะเนาะ เจ้าก็ยังบ่เห็นเสียไป
ดีแต่ลูกหมูเขาก็อ้อมตะนางเล็กไว้
ก็แม่น่ะสิกินนลูกหมูบ่
สงสัยหมูมันก็มีตัวน้อยเด้ หมูน้อยเดือนกว่า ยังมันคาบคอคาบคอ
โดย <laughs> แม่น
ตายบ่เนาะกินเฉยได้
เป็ดเจเละ
ฮะ
เป็ดเจเละ
ป้าโถดาเป็ดเจ้านี่คอกนี่ใครอยู่ยังว่ายัง
มันเป็นข้อมันบ่เข้าได้ดอก
ห่วยจักแล
มันบ่ย้านดอกเอาเต้นมา
ย่วงบาดเดียว เปลี่ยนชุดให้ใหม่ป้าลุงเอ้ยซื้อให้มื้อวานเนี่ย ธันวาเอ้ย น้องเนื้อเอ้ยหันมาให้แม่เบิ่งแหน่ หันมา ขาก็เริ่มสิใหญ่แน่แล้วบัดนี้ ตะกี้ขาน้อยๆเรียบๆอัน บัดนี้เพิ่นย่างหลายเด้บัดนี้ เออไว้ซักเด้อเออเดี๋ยวแม่ซักให้เด้อหามกินหยัง กินหยังบ่หามน่ะอ้าปากดูอ้าปาก อ้าปากดู ตอนนี้กำลังสิปลูกเห็ดป้าลุงเอ้ยมาแล้วกำลังจัดสถานที่ เอาจาก3ก้อนเฟืองนี่ ปลูกบ่หลายดอกปลูกพอได้กิน มันบ่ค่อยออกแล้วก็ปลูกมานี่แล้วก็หญ้าอะไรพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นคือคิดเด้อค่ะแข้งขาเพิ่นตะปัดเลยเด้อบัดนี้ ปี2เดือน ยังเป็นหยังมือเหนียวนะ กินหมากข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว แซ่บๆเลย มี2 3 4เพิ่นกัดกินเองเพิ่น จักอยากเห็นหยังกินนมบ่จักเนี่ย แม่นบ่กินนมบ่ลูก
ต้องเฮ็ดแต่พี่น้องที่
รอบสุดท้ายไหม
ลงเสื้อเฮ็ดแล้วป่าลุง รอบสุดท้าย
นี่บ่ได้กินก็ว่าบ่เป็นบ่
แม่นเป็นอะไรกับมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
ว่ากันกินกันบ่เต็มกานเลย
สุดท้าย เฮ็ดลูกเฮ็ด
ตับปืนตับปืน มันออก
สามก้อนเห็ดต่อหา
สามก้อนเฟือง
สามก้อนเฟืองต่อห้าก้อนเห็ด
เห็ด
ไป มันต้องออกแม่เนาะ
โอ้ สิบ่ได้เด้ หายเด้
ออกให้แน่ มาก็ได้
ขึ้นเลยเด้
มะม่วงกำลัง
ลุกไปหลายละ
พ่อก็ลงไปไหนอีกซะก่อน
ก่อนนะ
ทางที่อยู่ท่านได้ใส่
ใส่ นับไป
มื้อนี้มีลมเย็นเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่ฮ้อนเนาะ
โอ้ย
อากาศอยากให้มันเบิดปีส่ำนี้นะ โอเคแล้ว วานนี้จนว่าเหื่อไหลเนาะ
โอ้ มันบ่มีหม่องอยู่เด้อ
บ้านพระธาตุโพนมีบ่อนอยู่แล้ว
บ่มีหม่องอยู่คือนั่นไปทันทีเด้อ
กำลังเก็บของกลับจังแล้ว ไปบ่ได้กินก็สิลงทางนี้ดอก
ค่ะ ลงทางที่ขึ้นสะพานที่
เออ ทางดีเลย คาเดียวจะจวดฮอด
เออ ทางดีครับ
มีแต่รถเที่ยวทางนี้ ของมื้อนี้บ่มีมารถหลาย
ทางนี้อ่ะ เออ เป็นไงกันนะ
เออ ขึ้น
หินมานี่เบิดบ่
เออ ขึ้นปากซองเขาก็มานี่แหละ จวดๆ
คนน่ะ เขาออกไปใส่น่ะ
อ้าว
เป็นทางปังบ่
ใส่
ดงเฮือนหิน
ปันดงเขาก็จวดเขาคือตะผาแล้วก็จวดขึ้นบ้านหัวค่ำดูแล้ว
เออ
ที่เขาไปยังหอยปางโค้งบ่ มันเป็นเส้นทางตัดตรงใส่บ้านนั่นดงเลย
ไปก่อน หายังก่อนนั่นนี่ หางูบ่ เอาทางนั้นไป ไปเลย
เขาก็สิต่อท่อนี่จักเขาแหละ
เออ เขาก็หาซื้อของใส่เลย แต่เขาก็รีบเอาเงินบาท
ท่อ
นี่สิมาอยู่บ่
โอ้ย เงินมันบ่ได้ยากดอก
อันนี้ก็คิดแล้วเนาะ โอ้ย สิมา โอ้ย มาหากูเนี่ย
จับกันด้วย
คักแล้วเขาได้เฮ็ดอันนั้นน่ะ
ไฮ่ใส่ลูกเด้อ มันไป
เบิด
แถวนี้ มันเต็มทีบเลยไฮ่น่
ะ ไฮ่ใส่ผลิตแถวน่ะ ผักที่แถวน่ะ ไฮ่น่ะ นี่เขาผักออกจากต้นไง เบิ่งที่แขนขามัน ถ้าหนุ่งขาขาว ขาอยู่ขาว
ครับ คุณผู้หญิงจากยังไงอะ จง
เขาซื้อท่อมาจากท่อ สี่ท่อบ่
สาม
สามบ่ สาม ก็สิต่อประมาณ 10 กว่าเมตร
42 ไปไหนบ่ฮะ
บ่แดงเลย เอาเข้ากล้องนำ บ่แดงกันนะ
ยังเสียงรถไถเขา
บักโดผัดหนูออกไป ผัดหากันมาเผาเพราะเห็นหนูตัวใหญ่อยู่
ใหญ่แล้ว
ขาหน่อยเนาะ
เขาโกนใหม่
เดี๋ยวเนย ได้ขี้งัวมาโหยเห็ด
เพิ่นละบ่
อ้าว พี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้กิน
จะได้ก็มีแต่พอได้กิน
บ่พอได้ขาย เดี๋ยวบ่ มันเฮ็ดให้หยามเนาะ
แต่ก็บ่พอได้กิน
โอ้ย ฮ้อนแล้วพ่อเข็มเอ้ย
หนาวเลย ตาลง
พ่อเข็มหนาวเลย พ้อกันใหม่เด้อป้าลุง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่มาเบิ่งมาชม